สวัสดีครับผมทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมตอนนี้อยากจะบอกเลยว่าวันนี้ กล่องล้นจอนะครับ คือช่องผมเนี่ยบอกก่อนเลยว่าเวลาเอาของมาเนี่ย ผม อันไหนบอกว่า real pure unpack หรือว่า unbox เนี่ยก็คือ real จริงๆนะครับ คือผมยังไม่ได้แกะนะฮะแล้วก็ซื้อมาเอง เราจะมาร่วมเปิดประสบการณ์ด้วยกันว่าการซื้อของออนไลน์หรือว่าซื้อของจากที่ไหนมาเนี่ย แล้วพอเรามา unbox หรือ unpack ออกมา เราจะมีความรู้สึกยังไงนะครับ วันนี้ก็กล่องแม่งล้นขอบเฟรมเลยนะ ผมก็ยังไม่ได้แกะนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ เพราะว่าผมเนี่ย เคยซื้อเอ่อพวก อันนี้จะเป็นรองเท้านะครับ เป็นยี่ห้อแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เป็นแบบคล้ายๆเสือดำนะฮะ อ่ะบอกกันเลยดีกว่า มันก็คือ PUMA นั่นเองนะครับ อันนี้ซื้อแบบ เอ่อ Official Store มานะครับ ก็ ถือว่า <laughs> รองเท้ากับกล่องเนี่ย คนละเรื่องเลยนะฮะ กล่องใหญ่มากนะครับ แต่รองเท้าก็น่าจะ ไม่ไม่ไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่เขา ก็น่าจะกลัวแบบ เอ่อเขาเรียกอะไรอะ แพ็คเขามีปัญหาหรืออะไรครับ เขาก็เลยใส่มาให้สุดๆ นี่ อ้าว รู้สึกว่ากล่องเนี่ย จะคว่ำนะครับ เพราะว่าผมคว่ำกล่อง อ่ะ สีแดง อ่ะ ในข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็คือเอาง่ายๆเขากลัวกล่องบี้แล้วกัน ผมถือว่าโอเคนะ ถ้าเขาแพ็คมาอย่างนี้นะครับ อย่างแรกเลยคือฝนตกนะฮะ โอ้โห แล้วดู ถุงมือแดง นะ แล้วก็เจอกับกล่องแดงแม่ PUMA ครับ PUMA อันนี้ของแท้นะครับ ผมซื้อจาก store เขาเลยนะ ก็โอ้โห เฮ้ย ราคาครับผม สองพันสอง นะครับ ใช่ไหม ผลิตก็ ปีนี้แหละครับแม่ เป็น PUMA อะไรอะ สีขาวนะครับ ผม มองไม่เห็นนะ ขออภัย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า เป็นยังไงนะฮะ เปิดกล่องมาครับผม ห่อมา อันนี้ก็เป็นที่อยู่นะครับ ผมขออนุญาตเก็บนะฮะ อืม สีขาวสวยงาม ดูดิ แม่งแต่ผมว่าเบอร์มันเล็กไปปะวะ รู้สึกว่าผมจะสั่ง ใหญ่ใหญ่เลยนะ ใหญ่เลยล่ะ แต่เดี๋ยวต้องลองใส่ใส่ดูว่าใส่ได้หรือเปล่า นี่ สีขาวสวยงามนะครับ ภายในกล่องก็ มีประมาณนี้นะ ไม่มีอะไรนะครับ เป็นแค่กระดาษ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาต อ่ะ เอารองเท้ามาวางนะครับ พื้นนี่ก็จะ มีขยื่นขย่อนออกมาหน่อยๆนะ เขาก็ใส่ตัว กันเขาเรียกว่าการรองเท้าเสียทรงนะฮะ แบบ แบบง่ายๆก็คือ เป็นคล้ายๆกระดาษ อ่ะสองอันนะครับเราก็ เอาออกมานะครับเพื่อ จะดูว่าพื้นรองเท้าเนี่ย มันงออย่างเงี้ยมันใส่กลับได้แล้วมันจะโอเคไหมนะครับ ก็มันแค่ขย้อนขยเยอออกมานะ ก็ใส่กลับแล้วก็น่าจะโอเคนะครับ อันนี้ผมซื้อมาเป็นเบอร์อะไรเอ่ยจำไม่ได้ ก็น่าจะสิบอ่าเดี๋ยวนะ โอ้ยทำไมตัวมันช่างเล็กตัวเอ่อเบอร์สิบเอ็ดนะครับ ก็น่าจะใหญ่สุดของ พระเดชพระคุณพ่อแม่พี่น้องแล้วเพราะผมเป็นคนเท้าค่อนข้างใหญ่ นะครับแล้วก็อ้วนด้วยนะครับ ถ้าข้างหน้าบานๆแบบนี้ก็น่าจะหมดปัญหาเรื่อง เอ่อเขาเรียกอะไรพอใส่ไปนะบางทีข้างหน้ามันบีบนะครับแต่อันนี้ก็ เดี๋ยวต้องลองดูครับบางทีมันก็ขอบตรงนี้มันก็บีบนะเพราะฉะนั้น ต้องลองใส่ครับรองเท้าบอกเลยว่าบางทีเราซื้อมาเบอร์ตรงกับเท้าแต่ว่า ใส่แล้วครับก็มีนะครับเพราะฉะนั้นก็ แนะนำว่าจริงๆอยากให้ไปลองมากกว่ารองเท้าเนี่ยซื้ออะไรที่ ที่มันเป็นแบบ ไซส์ที่มันขนาดที่มันแบบบางคนเท้ามันไม่เท่ากันนะนะแล้วเบอร์มันก็ พูดยากจริงครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดซื้อออนไลน์เนี่ยมีสองอย่างเท่านั้นแหละครับ คือคับไปกับหลวมไปนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเบอร์ แบรนด์ไหนที่คุณเคยซื้ออยู่แล้วแล้วเบอร์มันโอเคเนี่ยจดจำไว้ครับแล้วก็ซื้อแบรนด์นั้นต่อไปนะฮะ แล้วก็หาเบอร์ของตัวเองให้เจอแค่นั้นครับวันนี้ผมเอามาให้ดูว่าเวลาเราซื้อมานะครับกล่องมันก็จะเป็นประมาณนี้ก็เหมือนซื้อในห้างนั่นแหละแต่พอเอ่อเราไม่ได้ไปบอกพนักงานให้หยิบมาแค่นั้นเองนะครับ เราก็จะได้มาแบบนี้แหละถึงเราไปซื้อในห้างเราก็ได้มาแบบนี้นะแต่เราได้ลองแค่นั้นเอง คือซื้อออนไลน์ก็ก็ทำใจในเรื่องขนาดไซส์ของรองเท้ากันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่แม่นกับ แบรนด์ใหม่ที่เราจะมาซื้อนะครับอย่างอันนี้ผมก็ ไม่เคยซื้อนะ PUMA ที่เป็นรองเท้านะก็เลย เอ่อเดี๋ยวต้องลองใส่ดูนะครับว่า จะใส่แล้วมันคับหรือมันจะหลวมหรือมันจะยังไงนะครับอ่ะโอเค วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ